กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะอยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ ยารังษีนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เราก็มาคุยกันถึงเรื่องของความสำคัญของดินนะคะ ในการที่เราจะเพาะปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องอาศัยองค์ประกอบ ที่เป็นองค์ประกอบหลักเลยก็คือ ถ้าใครที่ปลูกพืชต้องลงดิน เราต้องปรับปรุงดินก่อนนะคะ เราต้องปรับดินก่อน ปรับดินให้รู้ว่าพืชที่เราจะปลูกนั้นๆนะคะ เป็นพืชระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะคะ เป็นพืชแบบไหนพืชไร่ พืชสวนนะคะ ไม้ผลหรือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของดินเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยในการที่จะทำให้พืชเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สามารถที่จะต้านทานโรคต่างๆ ภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสนะคะ แล้วมันก็จะอยู่ภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสนะ ก็จะเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้นะคะ ก็เป็นฮิวมัสที่เราใช้โครงสร้างของ การที่แลกประจุนะคะ ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะช่วยให้ทำให้ดินเนี่ยมันดีนะคะ สิ่งหนึ่งเราจะต้องทำดินให้ดีก่อนนะคะ ถ้าดินไม่ดีเนี่ยมันทำอะไรได้ยากจริงๆ เพราะนั้นเราจะต้องรู้ก่อนว่าดินของเราเนี่ยค่ะ เป็นดินเหนียวดินดานดินลูกรังนะคะ หรือดินก้นบ่อที่เราไปขุดขึ้นมา เพราะนั้นดินเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวนะคะ หรือว่าดินทราย หรือว่าดินที่เราไปขุดมาจากก้นบ่อ แล้วก็เราขึ้นมาทำเนี่ย เราจะต้องปรับก่อนนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดเรารีบเราใจร้อนเราเอาพืชลงเลยเนี่ย แน่นอนค่ะพืชมันก็จะแบบแสดงอาการใบเหลืองเลย อย่างเช่นน้ำอ้อยทำเกี่ยวกับทุเรียนใช่ไหมคะ ก็ทุเรียนส่วนใหญ่ๆแล้วคือของน้ำอ้อยนี่ 90% ลูกค้าเราเนี่ยจะเป็นทุเรียนซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ไม้ผลต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูแลเรื่องไม้ผลแล้วเนี่ย ถ้าไม้ผลดีเนี่ย ทุกอย่างมันแทบปัญหานี่คือน้อยมาก ถ้าน้ำอ้อยแบบทำเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนให้แล้วนะคะ เพราะว่าในลักษณะดินต่างๆ ภายใต้แบรนด์ของน้ำอ้อยต้องเฉพาะแบรนด์น้ำอ้อยนะคะ ต้องเป็นแบรนด์ของมิสเตอร์ฮิวมัสเท่านั้น ที่ เรารับประกันทั่วประเทศ หมายความว่าพอใส่ลงดินไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ก็คือการปรับโครงสร้างดินนะคะ แล้วก็อัดธาตุอาหารทั้งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมนะคะ ถามว่าเราเป็น เรามีตัวตั้งต้นคือฮิวมัส แต่ว่าถามว่าฮิวมัสไม่ได้มีธาตุอาหารครบหมดทุกตัว เพราะนั้นในสูตรของเราเนี่ย เราต้องเรียกมันว่ามิสเตอร์ฮิวมัส เพราะว่าน้ำอ้อยก็จะใส่พวกธาตุอาหารต่างๆอะค่ะ ที่ดินเนี่ยต้องเกิดการแลกเปลี่ยนในดินนะคะ เพื่อที่จะส่งให้พืชได้อย่างเร่งด่วนนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นทุเรียนหรือกิ่งทุเรียนต่างๆเนี่ยแตกใบอ่อน แตกยอดอ่อนออกมาเนี่ย อย่างน้อยๆนี่3วันนี่ต้องเป็นคืบนะคะ นี่อย่างอาทิตย์กว่านี่ก็เป็นศอก เป็นเกือบครึ่งศอกเป็นศอกเลยนะคะ อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยต้องเป็นศอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาแตกเขาจะแตกเป็นพุ่มทั้งต้นเลย ในสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือการหนึ่งการเราต้องให้หัวใจของการทำดินเนี่ยคือต้องทำดินให้ดีก่อนค่ะ ถ้าดินไม่ดีแล้วคือมันยากมาก และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่ทำไม้ผลเนาะ อย่างเช่นเอายากที่สุดนะว่าพูดถึงทุเรียนเลย ไม้ผล ไม้มะม่วง ฝรั่งนะคะ น้อยหน่า สิ่งที่เขาจะเผชิญอีกก็คือถ้าดินไม่ดีแล้วยังไม่พอนะคะ ข้างบนต้นเนี่ยเขาก็จะต้องไปเจอโรคอีกเยอะแยะเลยแล้วเกษตรกรก็จะซื้ออะไรมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะพ่นทุกอย่างทำทุกอย่างกระหน่ำไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญคือดินคือหัวใจหลัก ดินก็คือ สิ่งที่พืชเนี่ยยืนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำดินให้ดีก่อนทำบ้านเขาให้ดีก่อนพอบ้านดีแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะโครงสร้างที่เป็นต้นเป็นใบเป็นผลมันออกมาเนี่ยมันจะออกมาดีมากเพราะว่าพืชเนี่ย ที่หัวใจสำคัญเลยเขาต้องมีบ้านที่ดีก่อนเหมือนคนเราเนี่ยค่ะก็ต้องมีบ้านที่โอ่โถงหายใจได้สะดวกนะคะลมโฟลว์เขาเรียกฮวงจุ้ยใช่ไหมคะลมเข้ามาน้ำเข้ามาความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงนะคะแต่ว่า โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็จะน้อยเพราะว่าเราต้องรู้ก่อนว่าทิศทางลมทิศทางแสงทิศทางของ ลมฟ้าอากาศมาแบบไหนที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่บ้านโดยที่ไม่ป่วยเพราะฉะนั้นถ้าพืชป่วยเหมือนคนนะคนป่วยเอาอะไรให้กินเราก็กินไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรบางคนเนี่ยพอดินไม่ดีอ่ะเราก็ไปกระหน่ำแก้แต่ข้างบนนะคะเราไม่ได้ดูว่าไอ้ข้างล่างเราเนี่ยคือแบบที่บ้านที่เราอยู่เนี่ยมันเต็มไปด้วยโรคนะคะแล้วก็คือที่สำคัญคือเป็นพวกดินดานนะคะดินทรายนี่ก็ ไม่สามารถที่จะอุ้มอาหารไว้ได้อยู่แล้วน้ำเนิ้มนี่คือไปหมดเลยเวลาเราใส่และยิ่งถ้าเกิดเป็นดินทรายเนี่ย หัวใจสำคัญคือถ้าใครที่ไปปลูกในดินทรายเนี่ยไม่ควรแบบใช้อาหารหลักโดยตรงนะคะก็คือพวกเคมีนะคะ 4600 15 15อะไรอย่างเงี้ยคือ เป็นพวกที่เป็นปุ๋ยเคมีที่เป็นปุ๋ยแม่เราไม่ควรใส่ลงไปแบบเต็ม steam เลยเพราะนั้นเขาจะรับดูดโดยตรงเนี่ยเขา เหมือนเขาจะมีปฏิกิริยาแหละบางทีก็ใบเหลืองตายเลยเพราะว่าทรายเนี่ยมันเขาไม่มีธาตุอาหารอยู่ในนั้นอยู่แล้วเวลาเขารับตรงๆเลยที่จริงแล้วในกระบวนการที่เราจะใส่เคมีอะไรลงไปเนี่ยดินเรานะคะต้องมีความอุดมสมบูรณ์ก่อนค่า pH ต้องอยู่ในค่าที่ 5.5 ถึง 6.5 ของทุกพืชเลยค่ะแต่ว่าทุเรียนนี่ไม่ได้เลยนะคะทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่นี่เราต้องคอยมีตัววัดค่าดินอยู่เสมอเมื่อ 4.5 ปุ๊บนี่โรคแน่นอนค่ะความเสี่ยงที่มีภูมิต้านทานต่ำแล้วเขาจะเตรียมรับโรคนะคะไฟทอปทูล่าเนาะแล้วก็โรครากเน่าโรคโคนเน่าโรคเชื้อราต่างๆจะเข้ากระหน่ำเลยนะคะสิ่งที่แสดงก็คือใบเหลืองนะแล้วก็เป็นจุดเป็นด่างเป็น ใบตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใบร่วงนะแล้วก็บางทีก็คือแบบ แห้งตายจากข้างบนเลยเพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งคือการที่เราจะต้องทำดินให้มันมีค่าคงที่นะคะค่าอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกษตรกรต้องพึงพอใจเนี่ยพึงพอใจที่สุดคือ 6.5 นะคะที่จะปลอดภัยเลยเพราะฉะนั้นในส่วนของมิสเตอร์ฮิวมัสเราเองค่ะของน้ำอ้อยเราจะใส่ในลักษณะของหาทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมแล้วก็ ตัวบำรุงนะคะเป็นกรดฮอร์โมนต่างๆเนี่ยค่ะอัดเข้าไปแบบ3วันนี่คือแตกยอดเลยเราทำ Product ต่างจากเจ้าอื่นนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยเราจะเป็นเกรดพรีเมียมลักษณะของการ heal นะคะ healing หรือว่าการฟื้นเขาอะฟื้นฟูให้เขาคืนสภาพขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นดินที่ตายแล้วก็จะต้องกลับมามีชีวิตนะคะอัศจรรย์มากเวลาน้อยคุยออกไปนี่คนจะบอกโม้มากเลยโม้จริงๆจริงๆอะมันคือแบบเวอร์อะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องทำดินให้ดีเลยค่ะภายในคืน2คืน3คืนเนี่ยคือพูดง่ายๆว่า เราใส่ของเราไปรดน้ำปุ๊บนะคะแล้วสมมุติเอาค่าดินก่อนนะค่า pH ในดิน 4.5 เราหว่านของเราไปปุ๊บหว่านรอบโคนเลยนะคะให้เกินปลายใบรดน้ำเสร็จนั่งรอเลยค่ะจิ้มเครื่องลงไปนะคะค่าที่ดีดขึ้นมาต้องเบรกอยู่ที่6นะอีก 2-3 วันเรากลับไปดูใหม่นะคะแล้วก็ใส่น้ำไปนะแล้วกลับเข้าไปค่าต้องตีเป็น 6.5 อันนี้แต่ต้องภายใต้แบรนด์น้ำอ้อยนะเพราะว่าน้ำอ้อยใส่แบบบ้าคลั่งเลยใส่ทุกอย่าง ใครอย่ามาฟังของน้ำอ้อยเลยค่ะใส่เยอะมากเลยก็ใส่เข้าไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่ใส่นะคะเราจะใส่ต่อต้นถ้าเป็นต้นเล็กเราก็ใส่ประมาณ 1-3 กิโลแต่ว่าถ้าเกิดเป็นต้นใหญ่อะไรเงี้ยถ้าเป็นทุเรียนต้นใหญ่หรือไม้ผลไม้เศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เราก็จะต้องดูว่าเราต้องการดินให้มันดีขนาดไหนในระดับความหนาเท่าไหร่ความลึกเท่าไหร่ในสิ่งที่เราจะทำให้เขาแบบ ดินมันฟื้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นในสิ่งที่น้ำอ้อยทำก็คือเราทำดินให้ดี เดี๋ยวคือเป็นปาฏิหาริย์ของปัจจุบันเลยค่ะสำหรับสูตรน้ำอ้อยนะเราต้องทำดินให้ดีภายใน3วัน7วัน15วันอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของน้ำอ้อยแล้วเรารับประกันทุกกระสอบที่ออกไปนะคะก็คือจะต้องเปลี่ยนดินให้ได้จริงๆภายใน3วัน7วัน15วันแล้วรากขยับส่วนใหญ่แล้วทุกคนทั่วประเทศเลยค่ะน้ำอ้อยรับประกันเนี่ยทั่วประเทศเลยก็เพราะว่าในภายใต้ประสบการณ์เราด้วยนะคะมันก็ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับ ทั้งวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ในเรื่องของธาตุอาหารต่างๆที่เราส่งไปเพราะว่าเราทำเกรดพรีเมียมเราทำในลักษณะคุณภาพสูงนะคะเพราะว่าเราเหมือนกับเรามองว่า พืชทุกอย่างเนี่ยเวลาเราช่วยเขาไม่ทันเนี่ยเขาสะสมโรคเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ก็เหมือนคนนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ทุกคนมาฝากชีวิตไว้กับน้ำอ้อยอะค่ะน้ำอ้อยต้องพาเขาให้รอดอะก็คือถ้าเข้าห้องฉุกเฉินนี่ก็ประมาณว่าเป็นเครื่องช็อตนะคะปั๊มหัวใจเลยแล้วก็สมมุติว่าพอใส่ไปปุ๊บรดน้ำปุ๊บเนี่ยค่าต้องดึงมาเป็น6อะท่านผู้ชมคิดดูแล้วพอถึงเวลาเราต้องดึงอีก 2-3 วันเราต้องดึงมาที่ 6.5 เลย6ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะได้เบรกอยู่ที่ 6.5 นะคะก็เป็นสิ่งที่เกษตรกรพึงพอใจเพราะว่ามันต้องได้ประมาณนั้นถ้าไม่งั้นเนี่ยทุเรียนเขาจะรับโรคเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะแล้วก็โทรมาปรึกษาน้ำอ้อยได้เลย082นะคะ564 4999 นะคะ 082-564-4999 ก็โทรมาปรึกษามาพูดคุยแล้วก็ มาแลกเปลี่ยนกันก็ได้ค่ะแล้วก็มาปรึกษาได้ว่าดินเป็นแบบไหนแล้วก็ปัญหาพืชของเราต่างๆเนี่ยเป็นพืชอะไรทุเรียนปาล์มยางทุกอย่างได้หมดเลยค่ะเพราะว่าน้ำอ้อยทำดินนะคะเราทำดินเราไม่ใช่ปุ๋ยแต่ว่าเราเป็นตัวที่ไปทำดินให้มันดีแต่ของน้ำอ้อยเพียงแต่ว่าดินต้องดีภายใน <laughs> แบบสั่งเลยค่ะสั่งให้ดีภายใน3วัน7วัน15วันเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราแก้ปัญหาในภาวะเร่งด่วนนะคะเราแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดคือต้องฟื้นดินให้มีชีวิต ในข้ามคืนเลยนะคะแล้วก็ 2-3 วันเนี่ยต้องแตกยอดให้เราเห็นแล้วก็พอ7วันเนี่ย พืชส่งพืชดอนต่อได้นะคะปึงปังขึ้นมาเลยนะแล้วก็ ในช่วงหน้าแล้งเราก็ต้องพาเกษตรกรเนี่ยค่ะผ่านแล้งให้ได้ด้วยนั่นคือสิ่งที่ภายใต้แบรนด์ของน้ำอ้อยที่ทำอยู่นะคะถ้าใครสนใจก็082นะคะ5644999 ไม่จะฝากไว้ลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะนี่เป็นเบอร์ ID Line ด้วยถ้าใครเพิ่งมารับชมใหม่อย่าลืมกด Subscribe ติดตามน้ำอ้อยนะคะว่าก็จะออกมาให้ความรู้ในเรื่องของการที่จะทำดินยังไงให้มันดีในทางลัดซึ่งเราก็จะมี by product ของเรามีตัวสินค้าที่เราสามารถที่จะส่งต่อให้เกษตรกรแล้วสามารถวัดผลได้เลยภายในชั่วข้ามคืนนะคะ 2-3 วันอย่างเงี้ยค่ะ7วัน15วันซึ่งเราก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้โดยการที่พอสินค้าส่งถึงหรืออะไรถ้าคนที่แบบใช้น้อยๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีใน Lazada นะคะแต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนนะคะเพราะว่าพอพักหลังมาเนี่ยบางทีอยากให้เกษตรกรโทรมาให้เจอเราเลยเพราะว่าบางทีพอเราแบรนด์เราเริ่มดังนะคะคุณภาพเราดีเนี่ยก็จะมีคนคอยเหมือนกับตามหลังเราแล้วก็บางทีพอลูกค้ากดซื้อไปมันไม่ใช่ของเราอะไรเงี้ยเยอะเลยค่ะทีนี้มันก็เลยอยากให้ ถ้าให้ดีก็คือโทรมาดีกว่าค่ะแล้วก็ไม่งั้นก็แอดเบอร์ ID Line นะคะ 0825644999 นะคะแล้วก็เราก็จะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันว่าดินเราเป็นแบบไหนปัญหาพืชของเราเป็นแบบไหนก็บอกน้ำอ้อยได้เลยว่า เราจะแก้ปัญหาดินหรือแก้ปัญหาที่ต้นหรือว่า โรคแมลงต่างๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเลยก็ได้นะคะเพราะว่าในสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราช่วยทำให้ดินมันดีแล้วมันมีภูมิต้านทานในตัวของเขาเองนะคะแมลงเนี้ยร้องไห้ยังไงก็ไม่เข้าค่ะยาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนไม่ต้องใช้ตัวจับใบเลยไม่ต้องใช้เลยนะคะเพราะนั้น ในสิ่งที่เราทำเมื่อเราทำดินให้ดีแล้วเราไม่อยากให้ทอดทิ้งดินค่ะสิ่งที่สำคัญเมื่อดินอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยเขาจะส่งธาตุอาหารอะไรต่างๆมาเพราะนั้นเราเป็นลักษณะของการปรับสมดุลนะคะในทางลัดเลยแล้วมันก็จะมีรีวิวนะคะที่เป็น กลุ่มเกษตรกรต่างๆที่ได้ใช้ของเราไปนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้นะคะไม้เศรษฐกิจนะคะพวกยางพาราปาล์มนะแล้วก็ ในไม้พยูงอะไรเงี้ยไม้ที่ไม้โอ๊กอะไรเงี้ยค่ะไม้สักมันไต่ขึ้นไปเยอะมากเพราะว่าน้ำอ้อยทำเกี่ยวกับดินนะคะเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูดินหรือการปรับโครงสร้างของดินเป็นเรื่องสำคัญดินเหนียวดินทรายดินลูกรังนะคะดินที่แบบมันไม่เหมาะกับการเพาะปลูกเลยเราก็มาบูรณาการใหม่นะคะสิ่งที่สำคัญที่เราได้คือในการระบบเราทำระบบนิเวศทางลัดเนี่ยปรากฏว่าเราได้ออกซิเจนนะคะได้อาหารที่ปลอดภัยด้วยได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นด้วยได้น้ำหนักด้วยแล้วก็เก็บผลผลิตก่อนนะคะพอเราได้ผลผลิตแล้วขายแล้วได้ราคาดีนะคะแล้วก็ลดต้นทุนในการจัดการนะบางกระบวนการเนี่ยอย่างเช่นปาล์มอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก็ตอนนี้ทำเกี่ยวกับปาล์มน้ำมันเงี้ยค่ะเราลดในเรื่องของการจัดการในสวนได้เยอะมากแล้วก็สิ่งที่สำคัญเราส่งจั่นเราแลบจั่นได้ภายใน20วันนะคะแล้วก็ทำให้ ทลายปาล์มเนี่ยแทงได้เร็วขึ้นวันนี้น้ำมันก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเอารีวิวต่างๆที่เกษตรกรได้ใช้ไปแล้วก็มีรูปภาพจริงๆภายใต้แบรนด์เรานะคะแล้วก็จะเป็นตัวแทนของเราแต่ละจังหวัดนะแต่ว่าไม้พวกไม้เศรษฐกิจเนี่ยเราก็จะโชคดีหน่อยที่ มีผู้ใจดีที่เป็นลูกค้าเราที่มีกำลังเยอะก็จะเอาไปเยอะนะคะเพื่อแบ่งปันให้กับเกษตรกรสวนอื่นๆด้วยก็โทรมาถามม้อยได้มันก็จะบอกให้นะคะ 082-564-4999 วันนี้น้ำม้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากด้วยนะคะถ้า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามน้ำม้อยด้วยแล้วม้อยก็จะมาให้รีวิวด้วยนะคะถ้าใครสนใจหรือว่าอยากปรึกษาก็โทรมาได้ที่ 082-564-4999 นะคะม้อยจะฝากไว้ในลิงก์ด้านล่างด้วยวันนี้น้ำม้อยจะกราบลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ